สวัสดีครับพบกับเราช่อง Ride เพื่อนนะช่องใหม่จะเป็น EP แรกพาไปเที่ยวตอนปีใหม่นะ ที่ไหนครับคุณแชมป์
เราจะไปอีต่องปิล็อก คืนแรกแล้วก็คืนที่สองสังขะ
ก็เดี๋ยวมารีวิวรถทีหลังแล้วกันนะ
ทุกอย่างรีวิวที่หลัง
ทุกอย่าง รีวิวที่หลังก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนเนี้ย
นครชัยศรี
อยู่สนามนครชัยศรี
ไม่ใช่ปั๊ม
อ๋ออยู่ปั๊มนครชัยศรีนะตอนนี้เรากำลังจะไป
ไม่บอกเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวไปแวะอีกที่หนึ่งก่อนนะผม
ที่รับเราต้องขับไปประมาณ106 กิโล
โอ้ขับอีก106 กิโล
แดดกำลังร้อนเลย
แต่ว่าปีล็อกทั้งหมดอ่ะอยู่ประมาณ
300อ่ะ
200 300 โลประมาณ300 โลประมาณนี้ปีล็อกแต่ว่าเราแวะที่หนึ่งก่อน
เราจะแวะไปเรื่อยๆตามไปดูว่าเราไปไหนบ้าง
ไปเรื่อยๆนะครับผม ใช่นะตอนนี้เป็นเวลา 9:12 เราออกเดินทางกันไป ขวาเลี้ยวขวา ถึงแล้วนะครับกองถ่ายผีสิง
โอ้โหรถเป็นรอยไหมเนี่ย มาแล้ว
มีคนด้วย ต้องหาอะไรกินข้างนอกอ่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมกองถ่ายผีสิง ล้างโดยกำเนิดของจริงเลยครับ
พี่กรณ์ไปไหน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ที่นี่คือพร้อมมิตรสตูดิโอ
พอมิดสตูดิโอเนี่ย
ที่ location ถ่ายทำพระนเรศวร
นะ
ที่นี่แหละ
โอเค
เมื่อก่อนเคยเปิดให้
น่าเสียดายนะเขาไม่ทำต่ออะไรต่อนะไม่มีคนดูแล
ค่าบำรุงน่าจะเยอะ
แต่มันแบบเดี๋ยวดูดิสร้างสวยมากเลยนะ
เขาเลยปล่อยทิ้ง
สร้างสวยมากเลยแต่ว่าไม่มีคนเลยแล้วก็ไม่มีใครมาด้วยนะนอกจากเรานะครับเฮ้ย ท่านเป็นใคร
ข้าคือ กษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดี
โอ้ยอันนี้พม่าวะอันนี้ไม่ใช่พม่านี่ คุณเนมคุณพาเยี่ยมชมหนะครับ
จำไม่ได้นะหนังเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ ตรงนี้มันเป็นอะไรวะ
เป็นห้องนะ เป็นห้องอุ้ยโอ้โหไอ้เท่ เฮ้ยมีระเบิดว่ะ
แถวนี้มีระเบิดว่ะ
เมื่อกี้ มีระเบิดกับระเบิดว่ะ
แถวนี้มีกับระเบิด
เราว่าเอ้ยระวังนะเว้ยกับระเบิดโคตรเหม็นเลย
ระเบิดอยู่นะ
ไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เขาทำมาจากอะไรครับ
เนี่ย เนี่ยโฟมเนี่ยมึงดูเนี่ย
ใช่เปล่า ไหนลองกินดูดิ
เนี่ยไม่ใช่โฟมเหรอเนี่ย
กินดูดิ
เนี่ยโฟม
แล้วก็หมอนี่โฟม
เออ
ตัวนี้โฟมอ่ะ
อันนี้ปูน
อันนี้ปูนผสมโฟม
เออ
ดูสวยงาม
เนี่ยโฟมทั้งนั้นเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเสียนโฟม
โอ้โหดูดิ
เฮ้ยคุณ
มันตีได้นะตีได้โป๊ะ
หนึ่ง
นี่นะครับผมมาถ่ายรูปได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะตอนนี้แต่ก็จะดูวังเวงแล้วก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
นี่เพลาไหนแล้ว
นี่
เจ้าไม่รู้จักหรอกเหรอ ห้ามสบตาข้า มิเช่นนั้นเจ้าจะโดนเอาไปโบย ไป
อีเชกษัตริย์แม่งโหดจังวะยิงปืนใหญ่โชว์ดิ ข้าศึกมายิงปืนใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมมึงยิงปืนใหญ่แปลกๆวะ
เอาไม่ได้ปืนใหญ่มันต้องขัดจรวดก่อนนะ
อ๋อมันต้องชักก่อนเหรอ
มันต้องขัดลำก่อน
ชักเป็นลูกซองเลยสัส
มันชักเป็นลูกซองเลยนะ
มันต้องขัดลำก่อน
มันชักแปลกๆนะไอสัตว์ ตำแหน่งก็แปลกๆนะเฮ้ย
แม่งหนักอยู่เหมือนกันว่ะ
ยอด นี่นะเราพักกินข้าวกันก่อนนะ อยู่แถวแถวที่เรามาพระนเรศวรนะ
แถวกองถ่าย
เดี๋ยวกล้องถ่ายนี่กินอุ้ยกินอะไรครับเนี่ย
โอ้ย กะเพรา
อร่อยป่ะ
หมูกรอบ
เอาความจริงไงอร่อยป่ะ
ไข่ดาวโคตรดี
โอ้ไข่ดาวก็ดี
ด้วยด้วย
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด เดี๋ยวผมลองชิมแล้วนะแค่น้ำซุปอร่อย แต่ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะลองกินก่อน
นี่ เรียบร้อยทิ้งช้อนแล้ว
อร่อยอร่อย เจอกันเราไปไหนต่อ
ไปนู่นเลย
ไปปีล็อกเลย
ยิงยาวๆเลย
ยิงยาวไป
399โค้ง
399โค้งเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เขาแหลมสกายวอล์กและลานสไลเดอร์ เป็นไงครับ
รู้สึกสบายนะ
รู้สึกสบายนะครับผม
สบายจนหลับ
จนหลับหลับแล้วหนึ่งนะ100 โลนะ100 โลมามีการเมื่อยตรงไหนบ้างครับ อันนี้พูดตามความจริงเลยสำหรับแบบเผื่อแบบ
รู้สึกเมื่อยสุดแค่ตรงตูดแค่นั้นแหละพอน้ำหนักมันทิ้งไว้ที่ตูด
มันเมื่อยตูดนะ
แค่นั้น
แค่นั้นเลยเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าแบบเหมือนนั่งเก้าอี้นานๆไงก็เมื่อยแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ปกติ ใช่สบายสบาย เขาแหลมสไตล์วอล์กสกายวอล์กเหรอสกายวอล์ก
ใช่
เขื่อนวชิราลงกรณ์
เขื่อนวชิราลงกรณ์ใช่
มันเป็นทางผ่านใช่ไหม
ทางผ่านก็เลยเข้ามาหน่อยแล้วเข้ามาพัก
มันเป็นทางผ่านแวะพักหน่อย แวะพักด้วยเดินทางอีกกี่โลครับคุณแชมป์
64
โอ้ย 60 โล
กับอีก 399 โค้ง
399 โค้ง64 โลนะก็เลยแวะพักกันก่อนนะที่สกายวอล์กเดี๋ยวพาไปดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผมเรา จะพาไปดู
เขาแหลมสกายวอล์ก
เขาแหลมสกายวอล์กต้องถอดรองเท้าอ่ะ
เกอร์ ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
ณเขื่อนวชิราลงกรณ์ไม่ใกล้ผม
นี่
มาใกล้กัน
โอ้โห เขื่อนแม่งมีระเบิดอีกแล้ว
เฮ้ย
นะครับเขื่อนมีระเบิดอีกแล้ว
ได้ยินป่ะ กล้องได้ยินป่ะ
ไอ้เหี้ยได้ยินอยู่แล้ว โหโอ้ย ดูครับดูครับโอ้โหดีนะผมอ่ะไม่กลัวความสูง โอเค เฮ้ยมองล่างดิ นี่นะครับผมจะบอกให้ว่าคุณแชมป์นะกลัวความสูงจัดๆเลยนะคุณผู้ชมดู
ไอ้เบส
นะ
ตีกอล์ฟป่ะ
ดูนะไหน
ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟเหรอ อย่างสวยเลย
อุ้ยจอด
เฮ้ยนี่มีนี่ด้วย
เฮ้ยเล่นมาละ
โอเค
เล่นมา เล่นมา
น้ำมันว่ะ เราไม่พาเล่นนะเราพามาดูการเล่น
เอา
นี่
ไม่มึงลงแบบไม่ต้องมีไอ้แผ่นยางดิ
ไม่ต้องมีแผ่นยางเลย
เอา
แล้วกิ้งหลุดดิ ชิบหาย
ลุงเขาไม่ขึ้นบันไดด้วย
ลุงเขาสุดยอดอยู่แล้ว เอาเฮ้ยมาถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้ชั่วโมงแล้วเนี่ยชั่วโมงติดอยู่บนถนนอยู่เลยสุดยอดเลยบรรยากาศ
ไงครับ สุดยอดเลยเป็นไงครับ
คาดหวังไว้เยอะกูนึกว่าจะเดินสักกิโลนึง
โอ้โหนึกว่าอยู่นี่เหรอจีนเหรอ จะบ้าเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวที่ถ่ายรูปกันดิจัดไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปให้ควร นี่ถ่ายรูปได้นะครับผม
ถ่ายดิโถพี่โถ
เดี๋ยวเราไป หมู่บ้านอีต่องกันละ
เปิดอีป่องเหรอ
ไปที่พักไปเลยว่ะร้อนแล้ว
ไปเวลากี่โมงวันนี้
บ่าย 2:45
คิดว่าเราถึงกี่โมง
4 โมงกว่าๆรถอาจจะติด
โอเค จริงป่ะเนี่ย
ไม่รู้ไปลุ้นเอา
โอเคไป นี่ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมจุดชมวิว
จุดชมวิว ก่อนไปบ้านอีต่อง
เดี๋ยวไปดูเป็นยังไง
นี่เลยก็ไอเพชรขับเวฟมา
นี่เลยผมนี่ตัวนี้มาตัวแรงนะครับดูจาก
ตัวแรงผมขึ้นเขามา
นี่เบาะได้นะครับไป
ตอน
รถไถ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป เฮ้ยโห วิวสวยว่ะ วิวสวยนะครับบอกเลยวิวสวยมาก
เฮ้ย
นะ
มึงวิ่งไปสเปียร์พี่ก่อนเนี่ย
ก็ต้องใส่ใหม่ถ้างั้นต้องหันหน้าฝั่งนี้แทนต้องใส่นี่
นี่นะเดี๋ยว เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเราจะไปถึงที่พักเราเลยฮะ
ถ่ายมุมนี้ปึ๊บปึ๊บ
เออมันแจก
ไม่
ฮะ
ให้กูพักหน่อยเหรอ
พักอะไร
ให้กูพักอ้วกก่อนได้ไหม
ก็เนี่ยพักเสร็จ นี้แล้วก็ไปเลย
โอ้
ฮะ
ออกจากมันขี่มอเตอร์ไซค์
เจอกัน
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've Never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
เมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไร
ไอสัตว์เลยโดนลูกนาดเด
เกือบแล้วไอ้สัตว์เกือบได้กิ้ง เกือบได้กิ้งก่อนมาถึงแล้ว
กิ้งออกมาถึงแล้ว
เกือบแล้วกูเอาแล้วไม่สัตว์เลยเอาแล้วอย่าเท่
เฮ้ย
ปล่อยตัวเลย
กูเอาอยู่กูเอาอยู่
นี่เราก็มาถึงแล้ว บ้านอีต่องนะครับข้างล่างเป็นหมู่บ้านอีต่องแล้วมีโรงเรียนตชดด้วย
ไม่ใช่ไม่
ใช่ไปต่องขึ้นบนเข้าไปอีก
แล้วนี่บ้านไหนอ่ะ
หมู่บ้านก่อนเข้าไม่ต่อ
อ๋อกว่าจะถึงเส้นทางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
กี่โค้งบอกเข้าไป
โอ้ย300กว่าโค้ง รถเก๋งด้วย มอไซค์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
มอเตอร์ไซค์ไงมอเตอร์ไซค์
มัน
แล้วนี่เราอยู่โฮมสเตย์ที่ไหน
ภู่ทู่ เฮ้าส์
ภู่ทู่เฮ้าส์นะเดี๋ยวพามาชมห้องนี่นะครับผม
มีเตียงหนึ่งเตียงเตียงเสริม อันนี้เราจะได้เป็นห้องล่างนะ ราคาจะถูกกว่า คือละพันเตียงเสริมอีก350ชั้นล่างจะเป็นห้องน้ำรวม
อ๋อ
ก็คือ2ห้องเนี่ยเราจองหมด
ดูห้อง
เหมือนชั้นนี้เราได้
นี่ดูนี่ห้องว้ายโอ้โหสีชมพูหวานแหววอันนี้รู้เลยไหมว่าที่นอนเขาสีนี้ นะ
เรียกเขาเตียง
เรียกเขาเตียงเลย นี่ครับผม แล้วก็มีตู้เย็นนะ มีตู้เย็นมีเครื่องปิ้งขนมปังนะอันนี้ที่เด็ดนี่ที่เด็ดผมบอกเลย นี่เลย
อาจจะกินโชว์เลย
นี่เดี๋ยวกินโชว์เลยมีห้องน้ำนะครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ห้องน้ำนะครับ
อุ้ย
ห้องน้ำนะตอนนี้ห้องน้ำก็แบบน่ากลัวนิดนึงนะมีชั้น2ด้วยนะแต่ว่าเราไม่จองชั้น2เราไม่อยากขึ้นไปนะ
ชั้น2จะอยู่1,200
แต่พาไปดูข้างนอกระเบียงดีกว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็น วิวที่ทางเดินขึ้นมา
นี่เดี๋ยวพาดูทางเดิน เอาไม่ชันมาก นี่ครับ ทางขึ้นนะ นี่ทางขึ้น แล้วก็มีโฮมสเตย์ข้างบนอีก ก็ถือว่า โอเคอยู่ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะเขาดาวแบบไหนบ้างจะสวยขนาดไหนนะตอนเขาดาวไปดูกัน
อาบน้ำแต่งตัว
ตอนนี้นะครับผมเราอัดเป็นปลากระป๋องกันมาเลยนะครับผม
อีซ่องนะ
เฮ้ยกูว่ามีเว้ยเฮ้ยแค่สวยว่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ไฟเหรอ
ใช่
อ้าว ไอ้สัตว์ ตอนนี้ เรามาอยู่ที่หน้าวัด
โอเค
วัดเมืองปิล็อกอะไรเนี่ยข้างในเหมือนมีมหรสพอะไรสักอย่างหนึ่ง
กู
เออ
นะ
ว่างานศพ
มโหรีเปล่า
หรือเปล่าวะ
ใช่เปล่า
เป็นมหรสพแบบเศร้าๆ
เออนะ
เขาน่าจะมีงานอะไรสักอย่าง
กูว่าน่าจะงาน
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูว่า
ไม่นำ
ไม่ใช่เรื่องของเราเราไปกินข้าวเถอะ
นี่เราอยู่กันที่ นี่เลย
ม่อนแจ่ม
ไม่ใช่
ม่อนเฮียอะไรบ้านอีต่องหรือภาษาพม่าพูดว่า
บ้านกระดอก บ้านกระดอก
เขาบอกว่านี่ป้ายแรกสหภาพเมียนมา2 กิโลเมตรเมืองทวาย114 ไมล์อำเภอกำบ็อก
ฮะ
กำบ็อก
กำบ็อก
ไม่ใช่สักกำบอ52 ไมล์
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อะไร
จะได้กินข้าว
ไปกินข้าวด้วย
ไปเดินเข้าไปดูข้างในเป็นยังไงนะฮะ พระออกจากนี่ออกจากวัดนะครับผม เอาพามันนำไกด์
หนีจำวัดมาอันนี้ที่เห็นมีผมนี่ใส่วิกนะนี่ใส่วิกนะ
จำไม่ได้ วิก
อ๋อวิกแล้วหมวกคลุม
แล้วหมวกคลุมอีกทีนึง
ใช่ คือลงไปโดนแน่
แล้วคิ้วอ่ะคิ้ว
คิ้วก็แปะมานะครับผมคิ้วปลอม
อ๋อ
แปะมาเขียนมาอันนี้
ใช่
8 มิติ
นี่แปะมิตินะฮะ
เฮ้ยซื้อเกงที่ใส่ปะล่ะ
ข้างในสวยมาเนี่ย
คนละตัวปะล่ะกล้าปะล่ะ
เออคนละตัวละ ก็มันจะเป็นแบบ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านนะ
ตลาด Walking Street
Walking Street นะครับผม
นี่อะไรเนี่ย ไปรษณีย์
ไปรษณีย์เฮ้ยดูดิไปรษณีย์แล้วมันดูมันจะออกแบบโบราณโบราณนิดนึง
ฟอนต์แบบเหมือนคล้ายๆภาษาพม่า
นี่แวะรีเจนซี่ดีกว่า
โอ้โหนี่ดีกว่ารีเจนซี่
เนี่ย
รีเจนซี่ดีกว่าเดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวเจอกูแน่
เชิญชวน มีเชิญชวน มีเชิญชวน
ดูซื้อกลับ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ร้านกินหรือเปล่านะ
เนี่ยเราจะกินริมน้ำเลยนะเราจะหาที่กินริมน้ำนะครับผมเฟี้ยวๆเลยนะครับผม
แต่
รอเขาดาว
ว่าน่าจะเป็นแบบพวกตามห้องพักของคน
ห้องพักเขาใช่ป่ะแล้วเขาลงมากินใช่ป่ะ จบเลยนะ
ว่าพวกนี้มันก็เขียนเนี่ยเห็นไหมบ้านโฮมสเตย์
แต่มันอาจจะมีกินหรือเปล่าบางที่
ตรงนี้มันจะเป็นที่พักหมดเลยแต่
ที่พักหมดเลยอะ
มันไม่ใช่ร้านข้าว
ร้านข้าวก็จะไม่มี
จบแล้ว
ถ่ายรูปเก๋ๆ
ถ่ายรูปเก๋ๆนะ นี่ก็บรรยากาศ
ลงน้ำไม่ดิเก๋เลย
ดีจัดเลยนะครับผม มันจะเป็นบ้านโฮมสเตย์เขาก็คือจะกินไม่ได้นะ
ไป
คืนเดียวแล้วเดี๋ยวตกน้ำอีกคันนี้เป็นเรื่องอีก
ว่าคนนี้จะตกก่อน
ก็เป็นโฮมสเตย์ก็ใครที่จองนี้ทันนะโชคดีจัดเลยนะแบบ บรรยากาศตอนกลางคืนสวยมากเลยนะครับผมสะพานอะไรนี้ไม่รู้
ร้านอาหารข้างบน
เหมือนกันนะแต่เขา มาแบบถือโคมไฟอ่ะ
ขึ้นไปดูไหม
นะมาถือโคมไฟแล้วก็ถ่ายเตรียมรอเขาดาว
เตรียมรอเขาดาวนะในตอน นี้เวลาทุ่มกว่าๆเขามาเตรียมกันแล้ว
ทุ่มครึ่ง
เขามาเตรียมกันแล้ว
เขาฟิตจัดเขาตื่นเต้น
ไม่เขาถ่ายรูปเฉยๆหรือเปล่
อ๋อ
มาถ่ายรูปก็ได้นะ
า
ก็นึกว่าฟิตจัดไงคิดว่า
ตรงนี้
ปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ปีใหม่แล้ว
ไอ้แค่ปีใหม่แล้ว
กินไหมเนี่ยโอ้
คิดหน่อย
ย บอกขึ้นทางนี้
นี่เราจะไปกินข้าวขึ้นบนนะ เราจะขึ้นไปกินชั้นสองนะ ชั้นสอง เจ้าของร้านเหรอเนี่ย เจ้าของร้านครับ ชั้น2ว่างไหมครับ
ต้องจองไหมครับ ขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ
ขึ้นได้เลยไป
ขึ้นไปเลย ก็
let's go let's go นี่ ขึ้นมาชั้น2ตรงระเบียงนะฮะ นี่
บรรยากาศดูบรรยากาศนะ
โอ้ยดูบรรยากาศครับ
บรรยากาศ ริมน้ำ
กินหมูทะริมระเบียง
ที่ว่าเราจะได้โต๊ะหรือเปล่า
นัดประเด็นอยู่ตรงนี้เลยครับ
ประเด็นหลักของเราเลยนะ
เดี๋ยวพามาดูก่อน นี่ ดูตรงแล้วเราจะไม่น่าได้ เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
เอ้ยเทน้ำไง
เทน้ำ
เออ
เขาให้เทใส่ในนี้
เอาใช่เหรอ
ในถ้วย
โอ้ยเราก็ไม่รู้เลยโอ้โห
โอ้โห
ก็นึกว่าเทข้างนอกไง
ตายแล้วอย่างนี้
นึกว่ากินบาร์บีคิวไง
มึงวิทย์ออกเลยนะมึงวิทย์ออกให้หมดเลยนะจัด
เอา
หนังเก๊กฮวยหมูทะแล้วก็บรรยากาศหนาวๆนะครับ
ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
เย็นๆแล้วกัน
เย็นๆบรรยากาศ
เย็น
เย็นแต่ว่าดึกๆน่าจะหนาวนี้
เย็นๆ
นะ
บอกว่า12องศา
12เหรอ
12ไอ้สัตว์หนาวหนาวมอนแจ่มอีก
12 ตอนไหน ไม่น่าใช่หรอมั้ง12อ่ะ อร่อยอ่ะ
เหนียว
โอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าหืออร่อย
ร้านเขาเสียหมดไอ้เหี้ย
นี่นะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพูดสำเนียงไม่ค่อยดีอะอยู่ที่นี่มันต้องสำเนียงไม่ดี
อ๋อ อ๋อสำเนียงไปทางฝั่งเมียนมา
เมียนมา
น้ำจิ้มนี่ออกเค็มๆเปรี้ยวๆ
อะไร
เผ็ดๆครบรสนะ
เอาไปเลยหมู เปียก
อร่อยอร่อย
อ้าวมึงไม่กินเตานี้เหรอเนี่ย
อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้
เปียก โอ้ยไม่แห้งสักทีเมื่อไหร่จะแห้งเนี่ย
อร่อย ฟินมากๆขอให้ตัวไปกินก่อนนะครับ
เข้าใจไหม
นี่ตะเกียงนะครับ ตะเกียงสวยมานะเนี่ย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ตะเกียงสวยเหรอ
ะ
ครับ ไม่พี่เขาสวย
อันนี้ใส่เจาะรูตรงนี้ใส่โจดูดได้ไหม
นี่ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกัน
นี่
นี่ไงเอาตะเกียงเพชรไปเนี่ย
ตะเกียงนะ ก่อนถือหน่อยถือถ่าย ก่อนถ่ายนะ นี่
ค่ะอันละ10 บาทค่ะถ้าเป็นสี
เฮ้ย วิดีโอหน่อยวิดีโอ
นี่ไงวิดีโออยู่เนี่ย
นี่ครับ
เอาเจ้ากล้องไหน
ไอ้ตรงนู้นนี่
มาให้แชมป์ใส่เลย ให้แชมป์ใส่เลย
อันนี้ด้วย
โอ
ปั๊มมัน้ เยอะ ตรงนี้เอานี้เห็นข้างหลังเห็นข้างหลัง
โหเข้าใจเลือกที่ยืนด้วยสัตว์
เขาถ่ายรูปอยู่ ไอ้เหี้ยเหมือนพระเลยว่ะมึงอ่ะ
อ้าวธรรมดากูอะพาไปแล้ว
เอาเร็วๆดิ
ยิ้มเหมือนเจ้าค่ะ
แบตมึงจะไม่เหลือเนี่ย
เหรอ ถือผิดด้านนะโอ้โห
โอ้โหเหี้ยถ่ายตัวเองตั้งนาน
นี่นะจะเป็น ที่เขียน นี่ที่เขียน
เขียนอะไร
นี่เราต้องมาเขียนนะเว้ยเนี่ย
พรุ่งนี้
เขียนว่า
พรุ่งนี้เราจะมาเขียน
ขอให้ ปีหน้า
ขอให้ปีใหม่ปีนี้ขอให้เป็นวันที่ดีเอา
เป็นปีที่ดี
เอาไว้ที่หน้าเดี๋ยวไว้ที่หน้า นี่
ถ่ายดาราหน่อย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 
ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์นี่
ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์เออเออเออ
นี่
เออ
โอ้โหโอ้โห
เออ เออ
โอ้โห
แค่ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์
ว่าเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
เฮ้ยโอ
ข้างหลังอ่ะ
้ โอ้
ถ่ายข้างหลังซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์ นี่ยัดแค่แม่งอย่างนี้
นี่ยอดเลย
อันนี้เขานี่รักสามเศร้าหมีไหมหมีไหมแคท
รักสามเศร้าไหน หมีไหมแคท
แล้วก็หัวใจ
รักสามเศร้าเลยนะ
เจ้าสามคน
โอ้โหรักสามคน
ใส่กร เข้าอีกคนได้ไหม
ใส่กรด้วยเหรอ
อากาศหนาวแค่นี้นะมีทั้งหมวกทั้งถุงมือพอบเต็มนะ
ชุดเต็มชุดเต็ม
เดี๋ยวมา
ชุดเต็ม
ดูว่า มันจะขนาดไหนเทียว อันนี้บ้านอะไรนะ
โอ้ย นี่อันนี้
ภูทู่เฮาภูทู่เฮา
ภูทู่เฮาอีต่อง
อี
เนี่ย
โถ
ต่องปีล็อก
อากาศหนาวแล้วมีพอ
มันก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก
เขาเต็มเลย
แต่ชุดเขาเต็มจริงๆอ่ะ
พี่เต็มทุกคลิปอยู่แล้วโถ
เย้อะไรเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว โอ้ เย้
ก็ไม่เท่าไหร่
อันนี้หนาวไหมเนี่ยถามจริง
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อะ แต่งเต็ม ทำไมยังหนาววะ โอ้โห
ไม่เท่าไหร่หรอก
ฟันออกปากเลยนะครับ
เย้
นี่
ของหน่อยครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ขนมไหมขนม
แต่งตัวอะไรวะเนี่ย
เย้
อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ไม่ อันนี้
อ้าวยังมี20
อันนี้ห่ออะไรครับ
อันนี้ห่อฟรี
นี่ห่อฟรีอ่ะเฮ้ยมโนราดีกว่าอร่อย
เอามา เปิดตู้ให้เขาหน่อยดิ
เปิดประตูดิ นี่คนหรือแมวเนี่ยน่ารักจังเลย
เอาอะไร
นี่มโนราเลมอนเมลอน
ฟักทองฟักทอง
อันนี้ห่ออะไรจ๊ะ25 บาท 25เหมือนกัน เอาตังมา
เอานับดิ
กูหยิบได้ไหมเนี่ยปะโถ
1
นี่
2
ชีวิตติดคอนเทนต์นี่แหละ
3 4
5ครบแล้ว
5โอเคครบเปล่า
เอาขาดบาทหนึ่ง
ขาดอันหนึ่งดิอ่ะ นี่อ่ะ
นับก่อนนะพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ ยังไม่นอนอีกครับ ยังครับ
พี่เขาบอกมึงรีบไปเถอะ
นี่
นี่มาซื้อขนม
ซื้อขนมนะ
แต่ดูกี่องศามือถือ iPhone ดูได้ป่าวะ ดูได้ว่ากี่องศา ตอนนี้
ตอนนี้20 องศาเอง
นี่นะครับ20 องศานะครับ นี่ดู
20 องศาเองธรรมดา
ครับผม นี่
แข็งแกร่งมาแล้วไอ้เหี้ย
ตอนอยู่แมสซาชูเซตส์
นี่ พี่เขาบอกไม่ใช่20เพราะว่าพี่เขาอยู่มา
นี่10
ไม่ได้20
น่า
น่าจะ10กว่าเลยใช่ไหมฮะ
ในแอปมัน
แอปมัน
ประมวลผิดอยู่แล้ว
18 19
ตอนอยู่แอตแลนติสนี่หนาวนี่
แอดอยู่อะไรนะ
แอตแลนติส
อยู่ในน้ำเหรอ เอาความแมนเนี่ยเอ้ยไปเฮ้ย ส่องไฟส่องไฟ ส่องไฟส่องไฟเร็ว ส่องไฟส่องไฟ
ไฟเนมไฟ
ไฟ
ใกล้ๆหน่อย
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
มันมองไม่ค่อยเห็น
ไปเลย
นี่
เห็นหลังที่หายเลย
วิ่งนี่วิ่งวิ่งวิ่ง
ฟันออกเลย
อย่างเอา
เดี๋ยวกูถามหน่อย ให้กูมาทำอะไร
ถ่ายป้าย
ไหนป้ายดิโรงเรียนตะเวนชายแดน โอ้โหเยอะเด้อเป็นไงโอ้โห สุดเกิน
โอ้โห สุดเกิน
นี่ไม่หนาวจริงเลยฮะ
เดี๋ยวมันลงได้จริงเหรอวะ
ลงได้ ของจริงอยู่แล้วคนนี้
อุ้ยไอสัตว์เย็นตูด
แต่จริงๆแล้วมันไม่หนาวเลยฮะ
มันก็เย็นๆแล้ว
นี่
อุ้ยเย็ดแม่รถมาที่ไหน
เ
รถผมจะเลี้ยวมาทางนี้ด้วย
เลี้ยวด้วยดูดิครับ รถเลี้ยวด้วย